ตอนนี้เราก็จะไปซื้อของขวัญให้กับน้องพนักงานราชการใหม่ครับ ตอนนี้เรายังไม่บอกว่าคืออะไรแต่รับรองว่าฮาแน่นอน เชื่อผมไปกันเลย เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ ตอนร้านขายอุปกรณ์เครื่องสนามนะครับ ร้านสวยสิริอยู่ที่หน้าสวนสัตว์ลพบุรีนะครับ นี่เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรองว่านี่กลางวันเดี๋ยวน้องได้พางกันคืนแน่นอนบอกเลย
ผมมีของขวัญพิเศษสุดพิเศษจากทีมงานยิ้มกว้างน้องๆพนักงานราชการหญิงทุกคนเปิดพร้อมกันใครได้ไงบ้าง โอ้ย ได้กลางวัน ได้อะไรบ้างคะ
ก็ยินดีนะครับสำหรับน้องที่ได้พางกันคืนกันนะครับ บอกเลยว่าเมี่ยม
หยุด มันไม่ถูกต้อง ยิ้มกว้างมา ตากล้องยิ้มกว้าง เอากล้องมาด้วย พางให้นักเรียนผมดูก่อน มันต้องมีตัวอย่าง คุณจะมาอยู่ดีๆผมฝึกนักเรียนอยู่ คุณจะมาทำอย่างนี้กับนักเรียนของผมไม่ได้ คุณพางกลางคืนให้นักเรียนผมดูพางตัวเอง
เออ
เนี่ย
นี่
ตัวอย่างที่ถูกต้องในการพางกลางคืน คุณบอกผมนี่ว่าคุณคือใคร ผมโมยิ้มกว้างครับ เออ ก็แค่นั้นเอง
ไงให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว หวานเจี๊ยบ คุณคิดว่าผมจะโดนคนเดียวเหรอครับ ผมไม่ยอมโดนคนเดียวแน่นอน